สวัสดีครับวันนี้พบกับพี่ Krit Bad Blood นะครับ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ผมสุ่มกล่องได้ตัว Raz นี่ไปนะครับ ก็เลยได้เลิกเล่นไอตัวนี้สักทีนะ คือผมลองเล่นไปประมาณตาสองตาแล้วล่ะ ผลผลสกอร์ที่ออกมาก็คือผมตายไปประมาณแบบว่า ตายห้าฆ่าหนึ่งครับ <laughs> คือมันเล่นยากเนาะ แบบ skill เสร็จมันก็จะมีสไลด์นะครับ แล้วไปดูครับตัวบางเหมือนขี้เลยครับ ดูดูเมื่อกี้ไวโอเลตกิ้งยิงผมธรรมดานะ เลือดลดไปแล้วประมาณหลอดครึ่งนะครับ โคตรบาง เป็นตัวที่แบบว่า skill ท่าสองพอครับ เข้าไปนี่คือแบบต้องได้อะถ้าแบบว่า กดท่าหนึ่งเข้าไปหรือว่าถ้า ulti เข้าไปเนี่ยต้องแบบมันต้องฆ่าได้นะครับ ถ้าฆ่าไม่ได้ตัวเองก็จะตายแทนนะ แต่ที่รู้คือตอนนี้เนี่ยทีมผมตายไปแล้วครับ <laughs> โอเค มาครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่กิจจะฆ่าให้ยับนะครับฆ่าให้ยับคงยากนะครับตัวนี้ คือแบบว่าผมเล่นแล้วแบบมันไม่ใช่สไตล์ผมเลยอะ แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะซื้อตัวนี้ด้วยนะครับแบบ แบบว่าแบบมันเป็นตัวที่แบบว่า ต้องพึ่งกับทีมเยอะมากนะครับ แบบว่า ถ้าทีมเล่นเฮ่ก็พลิกเกมอะไรกับเขาไม่ค่อยได้นะครับ เพราะตัวมันบางเนาะ มามามา skill มันก็บางทีก็ใช้โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ มันเลยยากตรงนี้แหละเนาะ อีกประเด็นคือผมเล่น ping แดงด้วยแหละ <laughs> ยังไม่ได้กลับไทยดีนะครับ จะกลับแล้วล่ะ เฮ้ยนี่โอ้โอมาหัวร้อนไปดิ อุ้ย ยกไปดิโอ้โหกลับเถอะกลับเถอะ เรียบร้อยครับ <laughs> ก็บอกให้กลับ เนอะไม่ยอมเชื่อนะครับ Welcome to the ring นะครับ แบบว่า ยินดีต้อนรับสู่สนามมวยนะครับ เพราะว่าแบบ ring นี่เหมือนกับสนามมวยใช่ไหมฮะที่แบบว่าเป็นกลมๆมีเชือกอย่างนี้นะฮะ ก็เหมือนแหวนเนาะ ไอยอนนี่มันซ่าจังเลยเฮ้ยเฮ้ย ฮิว อุ้ยผมต้องกลับนะครับไม่งั้นตายว่ะ นี่นี่ลิงแม่งซ่าไอ้จ๋อ พวกมันเยอะนะครับพวกมันเยอะ เรียบร้อยครับผม นี่นะได้ข่าวว่าซ่ามากใช่ไหม ฮะ มามา ตอนนี้เรากำลังเข้มเลยเฮ้ย ผมเล่น combo ตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะบอกตรงๆไม่เลี้ยวเลยนะ คือมันจะเล่นแบบว่ายากนิดๆนะครับ นี่ แล้วก็ปัญหาของผมก็คือ อุ้ย เล่นตัวนี้แล้วแบบว่าชอบชอบสไลด์เข้าป้อมนะครับ คือ skill เสร็จปุ๊บมันก็แบบ ตามแบบพฤติกรรมปกติของเราก็คือแบบว่าจะกดเดินหน้าหรือว่าถอยหลังอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คือแบบตัวนี้แม่งชอบสไลด์เข้าไปนะครับ โอ้โห บัตเตอร์ไฟฝากด้วยครับโอ้โห เป็นการใช้ skill ได้ว่าวที่แบบว่า คือความจริงเมื่อกี้ถ้าบัตเตอร์ไฟกด ulti แล้วก็ค่อย skill อื่นตามเนี่ย มันตายไปนานแล้วเนาะ แสดงว่า โอ้โห เอาแล้วไง ยังไงเนี่ย ยังไง ยังไง เอาดิ เอามัน โอ้โห ได้ครับ ยังไง โอ้โห double kill นะครับ ลุ้นกับมันตั้งนาน สู้ไหมล่ะ โอ้โห มา มาหลอด สู้ไหมล่ะ สู้ไหมล่ะ นี่แน่ ผมแนะนำแล้วครับว่าถ้าใครแบบว่าเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงแบบชอบลุยๆเข้าไปนะครับ ไอตัว Raz เนี่ยแหละไม่ไม่เหมาะกับคุณเลย เพราะมันนิ่มนะฮะ ถ้าเปรียบกับอาหารก็เหมือนกับเยลลี่นะครับ โชกไปดิ โอ้โหเนี่ยนี่นี่เห็นไหมฮะ นั่นมาหลอดปัดปาดผมทีเดียว เลือดหายไปสองหลอดอะอะ ในขณะที่ผมใช้ skill ใส่ไอมาหลอด โคตรเยอะครับ แม่งเลือดลดแบบว่า กระจึงนึงอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับทีมเยอะนะครับไอตัวนี้ ถ้าทีมเล่นไม่ดีก็ ไม่ดีไปกับเขาเลยนะ เอาแล้วครับมังกรใหญ่ โอ้โห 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 ผมด้านล่างแล้ว เอา แหมผมก็นึกว่ามาหลอดมันจะไปอ่ะ โอ้โห มาสู้กับผมมา มาหลอด เวลห้าเวลเจ็ดนี่สู้กันไหม นี่ เอาดิ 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 ถ่ายออกมาก่อน <laughs> นึกว่าจะเข้มมามีป้อมมาฮะ หัวร้อนไปดีดูหัวร้อนหัวร้อนมาหลอดหัวร้อน นี่หัวร้อนอีก <laughs> ใช้ได้นะ แต่มันต้องเล่นคล่องๆนะตัวนี้หัดหัดหัดแบบว่าเทพเทพนี่คือเทพเลยนะครับ แต่ถ้าเล่นเฮ่ก็เฮ่เลย ป้าบ ไม่มีใครมาช่วยด้านล่างเลยเหรอ ส่งสัญญาณหน่อยครับ บอกทีมนะครับ group up ทีมบอกว่า group up คืออะไรนะครับ แต่ผมโดนแล้วล่ะตอนนี้ หนีก่อนหนีก่อน นี่ล่อตีนล่อตีน ฮิว พระเจ้าช่วย ผม <laughs> ไม่เป็นไรผม ผมล่อตีนให้นะอย่างน้อยพวกคุณสองคนก็ยังได้ค่านะครับ เมื่อกี้แบบว่าผมฮิวตอนที่แบบ เสี้ยววินาทีที่ผมกำลังจะตายนะครับ แล้วก็ตายแล้วก็ฮิวไปชิบหาย มาทีนี้ทีมเราเริ่มเข้มแล้ว เราไปดูไปอยู่กับแก๊งชาวบ้านมั้งดีกว่า นะ เผื่อแบบว่าจะได้ฆ่าอะไรกับเขาบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ด้านล่างแบบว่า เรียบร้อยครับ <laughs> บัตเตอร์ไฟช่วยผมด้วย อุ้ย ขอโทษครับไปแย่ง stack เขานะครับ วีน นี่นี่นี่ล่อตีนล่อตีนล่อตีน เอาไหมอ่ะอีโอมานเฮ้ยลิงลิงมันอยู่นั่นระวังระวังระวังลิงมันล้วงนะครับ กลับก่อนดีกว่าไหม เนาะกลับก่อนเนาะเพื่อนเนาะใจเย็นๆเนาะ ตอนนี้แบบว่ามาตีสี่ที่ไทยนะครับมีแต่คนเล่นง่วงนอนเท่านั้นครับ เอาละคนจริงตีป้อมแล้ว ทีมเรามันน่าจะไหวนะแบบว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคป้อมแตกแล้ว เอามาหลอด เอาไหมเอาไหมโอ้โหเอาดิเอาดิโซ่อะโซ่อะโอ้โหยังไงยังไง มาหลอดบอกว่าโอ้โห คือแต่แบบว่านึกว่านึกว่าผมไม่เข้มไง พอดีว่าผมแบบว่า ตอนนี้แบบกำลังเข้มกาแฟประมาณสองช็อตนะครับ เฮ้ยด้านล่างเราเอาป้อมได้เนาะ โอ้ยไม่ได้ละลิงล่องหนมาแล้วนะครับ ลิงหัวร้อนลิงหัวร้อนชกไปดิ โอ้โหโอ้โห ขอโทษครับที่ ที่แม่งแบบว่ากำลังห้าว <laughs> นึกว่าลิงมาคนเดียวนะครับไม่เป็นไร พี่กิขอโทษ มา โอ้โหตอนนี้นี่ทีมโอ้โหลิง พี่เอ้ยพี่ใจ <laughs> นี่คือคนหิวข้าวครับ <laughs> เข้าไปตายคาป้อมเลยลิง ยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหบัตเตอร์ไฟ ตายก่อนนะครับ มาแล้วฉันกำลังมาเพื่อน โอ้ยด้านบนยอนมันซอยแต่ไม่เป็นไรครับ ช่วยเพื่อนก่อนเนาะ เอาดิโอ้โหเอาดิเอาดิโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเห็นไหมครับน้องๆครับที่แบบว่า คือบอกแล้วครับว่าอยากให้พี่กิตเนี่ยเล่นนะครับ เล่นตัวไหนเนี่ยเป็นอันชนะหมดนะ แบบว่าชนะเอ่อแบบถ้าเป็นบอทก็ชนะหมดเลยครับ เอาดิโอ้โหโอ้โห แน่ลิงลิง ไม่เอาแล้วครับเข็ดแล้วครับลิงกับไอไวโอเลตนี่แบบ เมื่อกี้ก็ล่อตีนผมไปทีนึงนะ เฮ้ยโดนแล้วหัวร้อนนะท่าสองอะ แม่มุมยังหัวร้อนก็ดูดิ นี่ ฟาร์มก่อนเนาะ ด้านบนอ่า ไหวไหมนั่นนะพี่ โอ้โหแม่งไม่เอาแล้วไอ้บูนรกนี่ <laughs> ฉันกำลังมาเดี๋ยวฉันจะฮิวให้เธอเองไอลี่ ไป let's go bro โอ้โห พระเจ้าช่วยครับ โอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบฆ่าได้แล้วโอมามันตายเปล่าวะ อ๋อโอมานตายนะครับ อ๋อโอมานเราตายเดี๋ยวโอมานมันไม่ตาย โอ้โหแบบเมื่อกี้แบบว่าอีกหมัดหนึ่งนะครับที่แบบว่าผมจะได้ฆ่ามันแต่แบบไม่ทันนะ คือบอกอย่างที่ผมบอกนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้าเข้าไปนะครับแล้วแล้วปิดเกมไม่ได้เนี่ยก็คือจบนะครับ เพราะตัวมันนิ่มอ่ะ คือสังเกตไหมครับว่าแบบว่าปกติอ่ะ ตัวใหม่มาเนี่ย คนมันจะกดแย่งเล่นกันแบบเร็วมากนะครับ แต่ <laughs> ไอตัว Raz เนี่ยไม่ใช่หนึ่งในหนึ่งหนึ่งในนั้นที่คนแย่งเล่นนะครับ โอ้ยมา มาดิชกอุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เลือดผมสี่หลอดเต็มเลยนะ เมื่อกี้เลือดผมสี่หลอดเต็มนะครับ ผมโดนมาหลอดปาดหนึ่งทีผมตายหมดสี่หลอดอะ ทุกคนเห็นนะครับเมื่อกี้ทุกคนเห็น พระเจ้าช่วยไม่อยากจะเชื่อว่าตัวตัวมันนิ่มได้ขนาดนี้นะครับแบบ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงว่าเลือดผมเท่าไหร่ เลือดผมประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าแบบดูคนอื่นได้ไหมอะเขาเลือดเท่าไหร่กันนะ คนอื่นเลือด ดูอย่างไอรีเลือด เจ็ดพัน โอมานเลือด เก้าพัน นะครับ บัตเตอร์ไฟเลือดน้อยกว่าผมเนาะ แต่ทำไมแบบ เวลาเราเล่นบัตเตอร์ไฟแล้วรู้สึกว่าแบบ มันอึดกว่าไอตัวแรสนี่เยอะมากเนาะ ไม่เข้าใจว่ะ เราไปช่วยมังกรใหญ่ดีกว่า มามาพี่มาแล้ว โอมานมันห้าวเหรอ ลอยขึ้นฟ้าไปเอา เอา เอาดิ เอาโถเอ้ย โน่ พูดง่ายๆครับเมื่อกี้เนี่ย ผม skill ไม่โดนใครเลย คือ skill มันก็เล่นยากนะไม่แปลกใจที่แบบว่าหลอดความยากแม่งเกือบเต็มนะครับเพราะว่า skill เราก็ต้องเลือกเนาะแบบ เลือกทิศทางหมดอะอ่ะเอาเอาง่ายๆชกไปดิ เอาดิโอ้โหนี่ไง นี่ไง บอกแล้วว่าอย่าเข้มนะครับ เฮ้ย เราท่าสองต่อๆไปแล้วกันนะ ลิงหัวร้อนไปดีลิงหัวร้อนครับลิงหัวร้อน มามา โอ้โห ผมไม่เข้านะครับเข้ามันในป้อมนี่ผมตายแน่เลย มาละเข้าแล้วครับ โอ้โหแรงว่ะ โอ้ยผมผมผมถอยก่อนผมถอยก่อนนะ ถอยเพื่อนถอย
An ally has been defeated.
อือหือ เมื่อกี้เข้าไปแบบเกือบตายเลยว่ะ เอาวะโอมานซ่ามากใช่ไหมหืมหืม หืม อยากหัวร้อนเหรอโอมานอืม
Your tower has been destroyed.
คือผมรู้สึกว่าผมต้องออกไอ เกราะหนาๆสักอันละไม่งั้นนี่แบบ ไม่ ไม่น่าจะรอดแน่ๆครับเพราะแบบ ตัวมันไม่ไหวจริงๆนะครับแบบว่า skill มันเป็น skill ที่แบบว่าต้องเข้าไปแต่แบบเลือดไม่อำนวยเลยว่ะ เดี๋ยวดูดิว่าตอนนี้ข้อมูล เลือด หกพัน นะครับ ตอนนี้ผม หกพันสี่ร้อย เอาแล้วครับ บัตเตอร์ไฟบอกว่ากูไปนอนดีกว่าครับ มาเราออกของป้องกันบ้างเนาะ ไม่ไหวแบบแบบนี้ ไป รวมกลุ่ม bro โอ้โหหนีก่อนครับผม หัวเราะโอ้โห โอ้โห มาหลอดโดน skill ผมไปแบบว่า หนึ่งทีก็ <laughs> ก็รู้เรื่องเนาะ เอามังกรใหญ่ครับผม มาลิงบอกว่าได้เวลาแล้วที่เราจะปิดเกมนรกนี้ครับ กูง่วงนอนแล้ว มามา มา โอ้โห โอมานเลือดเท่าไหร่ อุ้ย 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 ชิบหายแล้วครับ ไม่มีใครมา พระเจ้า เอางี้ครับ ผมมีวิธีในการที่ให้คนเนี่ยมารวมกันนะครับ นี่เป็นเทคนิค เทคนิคลับนะครับ แบตจะหมด ไม่รวม เอ เอฟ เค ไม่รวมแพ้นะ อ่า นี่ครับ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้บ่อยนะครับ เอาจริงๆเนี่ยแบตผมเลยเยอะครับ <laughs> แต่คือแบบว่าถ้าทีมมันไม่ออกกันเนี่ย ผมก็ต้องใช้เทคนิคนี้นะ
An ally has been defeated.
<laughs> มามา เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะออกไหมนะ มามา มาดูมันมาดูกันว่าแบบ ทีมงานเราจะทำยังไงนะครับ <laughs> เมื่อรู้ว่าแบตผมใกล้หมด เฮ้ย นี่คือมึงก็ไม่สนใจกันเหรอ <laughs> ลิงเมื่อกี้ เมื่อกี้ห้าวมากใช่ไหมไอ้ลิงฮะ เฮ้ย ทำไม skill ยอนมันไม่มี area ให้เห็นวะ รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม มึงได้ยินไหมครับพวกพวก คือสงสัยว่าแบบ เด็กอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่าว่ารวมกลุ่มคืออะไรนะ ต้องแบบว่า นี่ไง นี่ไง อยู่ในป่ากันใช่ไหม ชอบอยู่ในหญ้ากันเหรอ ฮะ เอาดิ เดี๋ยวผมจะ skill ต่อรัวๆแล้วนะ เอาดิ ผม skill ต่อรัวๆแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทีมเราเนี่ย โอ้ย ลิงลิง ห้าว โอ้ ห้าวมากใช่ไหมไอ้ลิง ฮะ ฮะ โอ้โห โดน skill ผมไปดิ โอ้โห โอ้โห มาหลอดโดน skill ผมไป เอาดิ skill ผมแบบว่าโดนแล้วหัวร้อนนะ เอาบอกเลย แรงด้วยนะ มาครับผม ท่าสองก็ ท่าสองต่อๆไปเรื่อยๆนั่นแหละ โอ้โหกระโดดกลับมาก่อนเนาะ บัตเตอร์ไฟเรา บัตเตอร์ไฟเราน่าจะออกแล้วมั้ง เพราะว่าแบบเขาเขายืนฐานนานแล้วล่ะเอาเอามาแล้วนะครับ บัตเตอร์ไฟนี่ยังไงวะเนี่ย คือเมื่อกี้บัตเตอร์ไฟก็ไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเขาดูเออเออเออไปเนาะ เฮ้ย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 มึงทำอะไรครับบัตเตอร์ไฟ มึงทำอะไร ไอ้บัต เฮ้ยบัตเตอร์ไฟ มันเกิดอะไรขึ้นกับกับสมองของเขาครับ โอ้โหเกือบตายนะฮะ สงสัยเทคนิคแบตหมดนี่ผมจะใช้ไม่ได้กับทีมนี้นะครับ <laughs> คือขนาดรู้ว่าแบบว่า เพื่อนในทีมแบตจะหมดมึงก็ไม่สนใจเลยเลยนะครับทีมเรา มามามา โอ้โหย่างมังกรได้วะยังไง เอาไหม สู้กับพี่หรือเปล่า ผมเปิดให้แล้วเนี่ยโอ้โหเอาดิ คือตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าทีมผมเนี่ย เล่นตัวใครตัวมันมากนะครับ จะเอายังไงครับ ต้องพิมพ์และ จะเอาไงครับ จะรวมกันไหม เพราะว่าดูเหมือนกับว่าแต่ละคนก็แบบว่า ไม่รวมกันนะครับ เนี่ยบัตเตอร์ไฟก็ โอ้โห ถ้าไม่รวมก็สู้ไม่ได้เนาะ เกมมันต้องเล่นเป็นทีมด้วยครับเกมนี้เนี่ย ถ้าเล่นตัวใครตัวมันก็ไม่ไหวนะฮะ ตอนนี้นี่ตีสี่ที่ไทยนะครับ สงสัยทีมผมเนี่ย เอ่อสมองอาจจะแบบว่าเบลอแล้วนะครับแบบว่า แบบง่วงนอนแล้ว <laughs> รวมกลุ่มเถอะเพื่อน กูกราบละเฮ้ย นี่นะเอาดิ ยังไง ยังไงจะเอาไงต่อครับ เอากดรวมกลุ่มก็เอา แต่เหมือนทีมผมจะไม่รวมกันง่ายๆนะครับ โอ้โห skill สองนี่แบบว่า อุ้ยนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ skill ทีไรแม่งชอบสไลด์ไปทุกทีนะครับ โอ้โหโดนไปดิ เดี๋ยวเราต้องช่วยบัตเตอร์ไฟเอาโอเค ไอเอามาหลอดจะสู้กับผมเหรอ มาหลอด มาหลอดมันสู้ได้เว้ย <laughs> โอ้ยมันสู้ได้นะครับ เอาดิเออเอาดิบัตเตอร์ไฟไม่มาครับเมื่อกี้ดูดูบัตเตอร์ไฟครับมาทีหลัง
An ally has been
มันไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โห ยังไงวะเนี่ย ยังไงวะเนี่ย จะตายไหมเนี่ย ไม่ตายเนาะ โอ้โห เมื่อกี้เนี่ย บัตเตอร์ไฟก็ไม่มาบวกกับทีมนะครับ เหมือนกับจะไปฟาร์ม blue นะครับ <laughs> เฮ้ย นี่แหละนะ ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้นะ ความจริงเกมมันควรจะจบนานแล้วนะ นี่สิบเก้านาทีแล้วนะ นานมากเกินไปแล้ว
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ป้าบชกไป เอาแล้วครับ ไอ้ไวโอเลตนี่มันซ่าจังเลยเฮ้ย ป้าบป้าบโอ้โหโคตรแรงครับ โอ้โหเอาดิ เอาดิ นี่ไง เจอพลังของบุยบัวขาวไป โมโหครับที่แบบว่าทีมแม่งไม่ออกสักทีนะครับ มา เรามาจบกันเถอะ จริงๆพวก ถึงเวลา ถึงเวลานอนแล้วล่ะไอ้ห่า มามามา โชกครับผม เอา ชิบหาย ผิดที่นะครับ ชกผิดทาง โอ้โห เอาเรียบร้อยครับ น่าจะแบบว่า เอา เฮ้ยเฮ้ย มาหลอด มาหลอด นายจะไปไหน มาหลอด นี่ โอ้โห skill ผม โอ้โห skill ผม ชกไปดิ ชกไปดิ เห็นพระพุทธเจ้าเลยล่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ จบเกมแน่ๆ โอ้ย สังเกตเลยครับว่าตัวเรสเนี่ย ตัว ถ้าสมมติออก skill ครบนะครับ เป็นตัวที่แบบว่าแรงมากเนาะ ซึ่ง เอาจริงๆครับ เป็นตัวที่เล่นยากมากนะครับ ใครที่แบบว่า ใครที่ซื้อมันเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าแบบว่ามันเล่นยากมากจริงๆ ยังไงเนี่ยก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ย อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้เนี่ยพี่กิจขอไป นอนก่อนนะครับ ง่วงนอนมาก บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย